ตลาดเดือดอีกแล้วกับ PPV ในเมืองไทย เมื่อนิสสันเปิดตัว Terra Minorchange ใหม่ พร้อมราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการในเมืองไทยแล้วนะครับ หลังจากเมื่อปลายปีที่แล้ว เผยโฉมครั้งแรกในตะวันออกกลาง โดยการมาในครั้งนี้ของ Terra ใหม่ อัดแน่นด้วยออปชั่นใหม่มากมาย รวมถึงความปลอดภัยขั้นสูง 360 Safety Shield ที่มีการติดตั้งในกระบะนาวาร่าก่อนหน้านี้นั่นเอง เพื่อเติมเต็มความสมบูรณ์แบบ และให้ลูกค้าชาวไทยเป็นเจ้าของได้ในราคาเริ่มต้นเพียง 1,199,000 บาท หรือถูกกว่าเดิมถึง 100,000 บาท Nissan Terra Minorchange การมาในครั้งนี้หวังส่วนแบ่งในตลาดที่มากขึ้น การทำตลาดยังคงมีทั้งหมด 3 รุ่นเช่นเดิม เริ่มจากตัวเริ่มต้น 2.3 E2 Wheel Drive ราคา 1,199,000 บาท ภายนอกจะได้ไฟหน้า LED 4 ดวง เปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมไฟ Daytime Running Light ไฟท้าย LED Signature กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า และมีไฟเลี้ยวในตัว ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ได้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับ พร้อมยาง 255/60 แต่จะได้เบรกหน้าดิสหลังดรัม ภายในจะได้หน้าจอความบันเทิง 8 นิ้ว การเชื่อมต่อ Nissan Connect รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ลำโพงมีทั้งหมด 6 ตัว มาตรวัดมีจอการขับขี่ 7 นิ้ว และ Off-Road Meter พวงมาลัยทรงใหม่พร้อมปุ่ม Multifunction ปุ่ม Push Start ความปลอดภัยจะได้ถุงลมนิรภัย 6 จุด กล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ด้านหลัง เตือนการชนด้านหน้า พร้อมช่วยเบรกฉุกเฉิน และเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทาง ต่อมาจะเป็น 2.3 VL Two Wheel Drive ราคา 1,449,000 บาท สิ่งที่ได้เพิ่มจากรุ่น 2.3e คือกระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัติ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ฝาท้ายไฟฟ้า พร้อมเซ็นเซอร์เตะเปิด ระบบ Air Auto Dual Zone หน้าจอความบันเทิงจาก 8 เป็น 9 นิ้ว มีจอบนเพดาน ช่องต่อ HDMI และอุปกรณ์เชื่อมต่อ Smart TV เบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง พร้อมที่ดันหลัง ภายในจะเป็นสีทูโทนนะครับ มีให้เลือก 2 รูปแบบ นอกจากนี้ยังได้เบรกมือไฟฟ้า แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย ระบบนำทาง Cruise Control ส่วนความปลอดภัยจะได้ตรวจสอบแรงดันลมยาง สัญญาณเตือนกะระยะด้านหน้า กระจกหลังอัจฉริยะแสดงภาพผ่านกล้อง กล้อง 360 องศา เตือนวัตถุเคลื่อนไหวรอบคัน เตือนจุดอับสายตา และเตือนการชนด้านหลัง ส่วนเบรกจะเป็นดิสทั้ง 4 ล้อแล้วนะครับ สุดท้ายคือ 2.3 VL 4 Wheel Drive สิ่งที่ได้เพิ่มเติมคือเครื่องเสียงพรีเมียมจาก Bose พร้อมลำโพง 8 ตัว ระบบขับ 4 และ Diff Lock ความปลอดภัยจะได้คุมความเร็วขณะลงทางชัน ส่วนกล้อง 360 องศา จะมีระบบ Off-Road Monitor เครื่องยนต์ยังเป็นตัวเดิมนะครับ คือดีเซลขนาด 2.3 ลิตร Twin Turbo ให้กำลัง 190 แรงม้า ที่ 3,750 รอบต่อนาที แรงบิด 450 นิวตันเมตร ที่ 1,500 ถึง 2,500 รอบต่อนาที จับคู่เกียร์ออโต้ 7 สปีด ตัวรถหนัก 2,041 กิโลกรัม ถึง 2,150 กิโลกรัม การรับประกันคุณภาพตัวรถ 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร ฟรีค่าแรงเช็คระยะ 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร ฟรีไส้กรองแอร์พรีเมียม พร้อมอุปกรณ์ตกแต่ง และดอกเบี้ยพิเศษ 1.49% ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี พร้อมขับฟรี 90 วัน ทุกคนมีความเห็นเกี่ยวกับเจ้าคันนี้อย่างไร คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ